สวัสดีค่ะแคคตัสหัวหิน 38 ค่ะ วันนี้ก็จะมาว่าด้วยเรื่องกุหลาบหินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือไม้เป็นพืชไม้อวบน้ำนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเพื่อนๆในการวางใบของกุหลาบหินนะคะ ว่า เราจะ วางแบบไหนวางอุปกรณ์ก็จะมีไอตัวรองก้นนะคะ เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้หินภูเขาไฟก็ได้ แล้วก็เป็นดินปลูกแล้วก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ การวางใบกุหลาบหินก็จะมีหลายวิธีนะคะ แต่ว่าจะมาแนะนำเพื่อนๆในวิธี ที่ทางของเราทำนะคะ ก็อันดับแรกนะคะเราก็จะ นำกุหลาบหินที่เราชอบนะคะ เพื่อนๆก็เราจะวางใบไหนแล้วก็ เอาต้นมาได้เลยค่ะ เลือกมาได้เลย การเลือกใบนะคะ ก็คือให้เราเลือกใบที่อยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าใบด้านล่างเขาจะมี ใบที่แก่แล้ว เพราะว่าถ้าเราเด็ดช่วงบนๆนะคะ คือใบเขาจะอ่อนเขาจะติดยากค่ะ เราก็จะมาเด็ดกันเลยนะคะ เลือกใบล่างๆหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าใบล่างๆเขา ค่อนข้างจะแข็งแรงนิดนึง ค่อยๆบิดนะคะ ก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ก่อนเลย เด็ดเลยค่ะ กุหลาบหินก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ลักษณะสีแล้วก็ความน่ารักของเขาก็มีแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมเลี้ยง ควบคู่กับแคคตัส เพราะว่าด้วยความน่ารักแล้วก็สีสันของเขาด้วยค่ะเพื่อนๆ การวางใบก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราเพิ่มจำนวนต้นให้กับเขานะคะ เพื่อที่เราจะได้มี กุหลาบหินเยอะๆ นี่เราก็จะเด็ดล่างๆเหมือนกันนะคะ ถ้าใบเขาอ่อนเกินไปเวลาเขาโชยน้ำหรือว่าเขาโดนความชื้น เขาจะเน่าง่ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะตามด้วย วัสดุรองก้นเป็นกาบมะพร้าวสับหรือหินภูเขาไฟที่เพื่อนๆหาได้นะคะ แล้วก็จะรองก้นลงไป อันนี้เพื่อนๆจะใช้ภาชนะเพื่อนๆจะใช้เป็นตะกร้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ถ้ามีรูเพื่อนๆก็ใช้ แผ่นรองนิดนึงนะคะ รองเพื่อปิดก้นกระถาง แล้วก็ตามด้วยกาบมะพร้าวสับเลยค่ะ ใส่พอลงไปพอประมาณจนเรามองลงไปคือไม่เห็นก้นกระถางนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยดินปลูก ลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมแนะนำเพื่อนๆ มีอีก2อย่างนะคะ ก็คือจะเป็นสตาร์เกิลจีเหมือนเดิมเลย ไล่กันแมลงนะคะ กันแมลงในดินที่เขามากับดินนะคะ เพราะว่าบางทีดินเขาอาจจะมี ดินมาจากหลายๆที่นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างในดินนะคะ แล้วก็เป็น ตัวต่อมาเป็นปุ๋ยออสโมโคสเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ เพื่อนๆก็ใส่ไปเลยสักประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินเพิ่มอีกนิดนึง เกือบเต็มกระถางนะคะ แต่ไม่เต็มนะคะเพื่อนๆ สักประมาณนี้นะคะ ตัวต่อมาด้านบน เราจะใช้เป็นพีทมอสหรือขุยมะพร้าวสับก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเราจะใช้ขุยมะพร้าวสับนะคะ เพื่อที่เวลาเราโชยน้ำเขาจะมีความชื้นนะคะ ก็อันนี้เป็นขุยมะพร้าวที่เราร่อนแล้วนะคะ ต้องร่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไม่ร่อนเดี๋ยวเขาจะมีเป็นใยหรือว่าเป็นก้อนเรามันจะไม่ สะดวกในการใช้งานนะคะ มีหลายๆท่านอาจสงสัยนะคะว่าการ วางใบกุหลาบหินเราเด็ดมาแล้วเราสามารถวางได้เลยไหมหรือว่าต้องพักใบไว้ก่อนคือจริงๆแล้ว ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านแต่ว่าทางของเราคือจะเด็ดแล้วก็วางได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่มีผล อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะคือเราเกลี่ยขุยมะพร้าวให้เสมอกันนะคะต่อมาก็จะเป็นการวางใบเลยนะคะการวางใบคือ ถ้าวางตรงๆแบบนี้โดยส่วนตัวนะคะคิดว่าเวลาเราโชยน้ำเนี้ยน้ำเขาอาจจะขังด้านบนได้เพราะว่าใบเขาจะลักษณะเป็นแอ่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆเวลาเราโชยน้ำน้ำอาจจะขังแล้วทำให้ใบเน่าได้นะคะ เราก็จะวางแบบลักษณะเฉียงๆวางติดกับขอบกระถางอย่างนี้นะคะเวลาเราโชยน้ำแล้วน้ำเขาจะไหลลงด้านข้างตรงกลางนี้ได้เลยนะคะเราก็จะวางไปเรื่อยๆเลยค่ะ วางเฉยๆนะคะเพื่อนๆถ้าถามว่าปักลงไปเลยได้ไหมปักลงไปแบบนี้ ได้นะคะแต่ว่า โดยการที่เราใช้วิธีนี้แล้วคือเขาจะ ขึ้นเป็นต้นช้าหรือว่าออกรากช้า ค่ะแล้วก็แต่ วิธีนี้เป็นวิธีที่รากมาง่ายนะคะคือว่าเราวางเฉยๆ รากเขาก็จะสามารถมาได้เลย เราจะวางรอบๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ วางไปเรื่อยๆเลยค่ะ รากมาง่ายค่ะเพื่อนๆกุหลาบหิน จริงแล้วการวางใบกุหลาบหินก็มีหลายวิธีที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อนๆจะวางบนหินภูเขาไฟอย่างเดียวเลยก็ได้ แต่ว่า โดยส่วนตัวก็คิดว่า ถ้าเราวาง กุหลาบหินบน หินภูเขาไฟแล้วก็ต้องโชยน้ำบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่า ลักษณะการ เขาดูเหมือนแบบเขาจะไม่ค่อยเก็บความชื้นสักเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะในการวางใบของกุหลาบหินต่อมาเราจะโชยด้วยน้ำนะคะ คือเราจะในน้ำเราจะผสม B1 นะคะเพื่อนๆหรือเราจะใช้ถ้าเพื่อนๆไม่มี B1 เราก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะโชยลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ครั้งแรกเราก็โชยให้เขาชุ่มๆไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นอะไร แต่หลังจากนั้นคือเราจะสังเกตได้เลยว่าถ้าดินเขาแห้งถ้าขุยมะพร้าวเขาแห้งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะเราก็เริ่มโชยได้เลย โชยน้ำโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 2-3 วันครั้งนะคะ ในการที่เราจะโชยน้ำให้เขา1ครั้งนะคะ แต่นี้ครั้งแรกเราจะโชยแบบลักษณะจะชุ่มนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเวลาเราโชยน้ำน้ำเขาจะไหลลง ตรงช่องกลางเลยนะคะ น้ำเขาจะไม่ขังค่ะ แต่ถ้าเราวางตรงๆไปเลยน้ำเขาจะขังแล้วทำให้ใบเขาเน่าได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าการวางนะคะ เราก็จะไปวางในร่ม แต่มีแสงหรือว่าเป็นแดดอ่อนๆกึ่งร่มกึ่งแดดก็ได้นะคะ ไม่แนะนำให้วางโดนแดดโดยตรงนะคะ แล้วหลังจากนี้สักประมาณ1 อาทิตย์ กว่าๆนะคะเขาก็จะมีเริ่มมีราก แล้วก็จะเป็นต้นอ่อนๆให้เราได้เห็นค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ คือเราวางไว้เฉยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะมาเองคือเราไม่ต้องปักลงดินหรือไม่ต้องปักให้ตรงนี้เขาทิ่มลงในดินเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปักลงดินเลย โดยส่วนตัวก็อย่างที่บอกเป็นข้างต้นนะคะว่าเขาจะออกรากช้าแล้วก็เป็นในการที่เขาจะขึ้นเป็นต้นอ่อนๆมันจะช้ากว่ากันเยอะเลยค่ะ ค่ะ ลักษณะก็เราจะมาดูรากของเขานะคะ อันนี้คือเราวางไว้เฉยๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นรากเขาไหมคะ รากเขาจะขึ้นแบบนี้เลยในเมื่อเขาเดี๋ยวเขาจะดูดความชื้นขึ้นมาเองค่ะ คือเราต้องโชยน้ำให้เขาประจำคืออย่าให้เขาแห้งนะคะ อย่าให้ขุยมะพร้าวด้านบนแห้งนะคะ เพื่อนๆ เราจะโชยน้ำเขาสักประมาณ 2-3 วันโชย1ครั้งนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นอ่อนๆเขาจะขึ้นเป็นต้นอ่อนๆลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะไล่ไป เป็นตามลำดับแล้วก็จะเป็นต้นใหญ่เป็นแบบนี้นะคะไซส์นี้ค่ะหลังจากที่เราแยกกุหลาบหินลงกระถางแบบนี้แล้วนะคะ ก็โดยเฉลี่ยแล้วในการดูแลนะคะ เราก็จะรดน้ำ 4-5 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับที่ลักษณะอากาศของแต่ละพื้นที่ในการเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ดินปลูกของเราด้วยนะคะ ว่าลักษณะการดินของเราโปร่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วของเราคือจะ 4-5 วันรดน้ำ1ครั้ง เพราะว่าเราจะกุหลาบหินเขาจะชอบดินแบบโปร่งๆนิดนึงนะคะ เน้นโปร่งเลยค่ะเพื่อนๆ ในการไซส์นี้ก็จะพร้อมจำหน่ายได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆสงสัยหรือมีคำถามนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แคคตัสหัวหิน 38 สวัสดีค่ะ